สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเวทมนต์ที่ทำให้รวยแบบเงียบๆให้ฟังครับ เมื่อหลายปีก่อน ผมเริ่มลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อยมากๆ ผมจำได้ว่าตอนนั้นแค่หลักพันเองครับ ผมเอาเงินไปฝากในบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยสูง แล้วก็ลืมมันไปเลยครับ ฟังนะ เวลาผ่านไปเงินต้นของผมก็เริ่มงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ มีเพื่อนคนหนึ่งเคยถามผมว่า เฮ้ยทำไมนายดูสบายๆจังเลยช่วงนี้ ผมก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วตอบไปว่าก็แค่ขยันทำงาน เก็บเงิน แล้วก็ปล่อยให้เงินทำงานแทนเราไง แต่จริงๆ แล้วผมไม่ได้บอกเขาไปว่าเคล็ดลับของผมคือ ดอกเบี้ยทบต้นครับ ดอกเบี้ยทบต้นคืออะไรนะเหรอ มันก็คือการที่เราเอาดอกเบี้ยที่ได้ไปลงทุนต่อทำให้เงินต้นของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วดอกเบี้ยที่ได้ในอนาคตก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เปรียบเหมือนเราปลูกต้นไม้เล็กๆ แล้วดูแลมันจนเติบใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา แต่เดี๋ยวก่อน ดอกเบี้ยทบต้นไม่ได้ทำงานแค่ในบัญชีเงินฝากนะครับ มันยังใช้ได้กับการลงทุนอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ ยิ่งเราลงทุนเร็วเท่าไหร่ เวทมนต์นี้ก็จะยิ่งทำงานได้เร็วขึ้นเท่านั้น รู้ไหมว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนเงินจำนวนน้อย ให้กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในระยะยาว ดังนั้นเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่วันนี้ แล้วปล่อยให้ดอกเบี้ยทบต้น สร้างความมั่งคั่งให้คุณแบบเงียบๆนะครับ